สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี แม่ใหญ่ต้อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่ต้อยมีรถเข้าใหม่จ้าพี่น้อง อืม พี่น้องชาวโซเชียลทุกช่องทางเนาะค่ะเนาะ บางทีก็อาจจะเว้าออกมาบ่ได้ผิดกฎเนาะค่ะ ทุกช่องทางก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะอ่า แม่ใหญ่ต้อยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอจ้าพี่น้อง โตโยต้ายาริสนะคะห้าประตูนะคะพี่น้องตัวท็อปจ้า โตโยต้ายาริสตัวท็อปค่ะพี่น้องอ่า ปีอะไรปี ศูนย์หกบ่อืมประมาณนั้นแต่เป็นตัวท็อปค่ะพี่น้อง รถเดิมๆเลยค่ะรถเดิมๆหน้าเดิมหลังเดิมค่ะพี่น้อง นี่ต้อยสิพาชมรอบตัวรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้า มีต้อยล่างเซ็ตใหม่ๆจ้าล่างแบบบ้านๆเออบ่ได้เคลือบอีหยังทั้งสิ้นค่ะเอาน้ำสีดเอาซื่อๆนี่ค่ะพี่น้องจ้า ทะเบียนกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้อง รถเข้าใหม่หน้าตาเดิมเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งห้องเครื่อง เดิมคักบ่จ้า อืม เบิ่งค่ะเบิ่งเดิมบ่จ้า เห็นบ่ค่ะห้องเครื่องน็อตไม่ขยับนะคะพี่น้องจ้า พาเบิ่งฟังทางนี้ เห็นบ่จ้าพี่น้องเดิมคักบ่ งามบ่จ้าพี่น้อง มีตัวสิพาชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือห้องเครื่อง ฝากระโปรงเดิม ตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมนะคะตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปจ้าตัวท็อปพี่น้องจ้าปุ่มสตาร์ทนะคะพี่น้อง อ่าพามาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ พามาเบิ่งก่อนงามบ่จ้า สีดำค่ะพี่น้องสีดำ รถบ้านขนานแท้ค่ะพี่น้อง ยางดีสี่เส้นนะคะแม็กสวยๆค่ะสวยไหมคะพี่น้องจ้า โอ้ย ฝนกระตก ทั้งล่างทั้งฝนตกพี่น้องเอ้ยเป็นตาหนายค่ะ นี่สิทายได้พ่อสองนาทีบ่เดี๋ยวมันก็ตกลงมาอีกค่ะต้องฟ้าวเว้าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าบ่จักสั่นน่ะ อัดคลิปบ่เสร็จแท้จ้ะพี่น้องอ่ะให้เบิ่งรอบโตรถซะก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ตัวสิปิดประตูให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะอันนี้เปิดไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ทั้งสี่บานนะคะ นี่ให้ดูห้องโดยสาร เกียร์ออโต้ค่ะพี่น้อง นี่มีจอด้วยนะคะมีกล้องถอยหลังด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องเล่นนะคะ นี่ตัวเล่นบ่เป็นเปิดโซ่บ่เป็นค่ะพี่น้องแต่ว่าย่ามสตาร์ทรถถอยหลังมันก็ออกอยู่ในนี่แหละค่ะอืม ผู้เฒ่าเนาะค่ะอดสาฟังเด้อ เห็นบ่จ้ะ อุ้ยท็อปคักบ่พี่น้อง นี่พี่น้องสวยงามพระรามแปดเบาะหนังอย่างดีเลยค่ะเหลื่อมภาพภาพอยู่ค่ะ ปาดเหลื่อมภาพภาพเนาะค่ะ หามาเบิงทางนี้ค่ะ นี่อย่างดีสี่เส้นล้อแม็กอย่างสวยเลยค่ะพี่น้องจ๋า กระจกไฟฟ้าตัวท็อปเบาะหนัง เห็นบ่จ้า อันนี้คือข้างหลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดิมๆค่ะพี่น้อง เม็ดอากเดิมหมดทั้งสี่บานค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเดิมค่ะพี่น้องเดิม รถบ้านค่ะรถบ้าน อ่ามาค่ะมาเบิ่งข้างหลังค่ะพี่น้อง เปิดดากไว้โซ่แล้วค่ะพี่น้องเปิดดากไว้ให้เบิ่งแล้วอ้าวเบิ่งพี่น้องดากงามๆจ้า เห็นว่าจ้าพี่น้องจ้า โตโยต้ายาริสปีศูนย์หกนะคะ แปดแปดก็ออกไปแล้วจ้าเห็นปะ งวดที่มาแปดหนึ่งบ้าง เว้าน้ำก้นมักเลขเห็นหยังก็เป็นเลขเนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่ต้อยกับผ้าชวนเว้าให้คลายเครียดเนาะค่ะซุมื้อนี้เศรษฐกิจมันบ่ดีค่ะพี่น้อง สิมาค่าเครียด น้ำเศรษฐกิจน้ำบ้านเมืองตายพอดีพี่น้องจ้า เราต้องเอา เอ่อความตลกเข้ามาปะปนเพื่อที่สิให้อารมณ์ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งภายในค่ะสะอาดค่ะพี่น้อง ไม่แตกไม่หักนะคะเกียร์ออโต้ อ้าว ดูข้างหลังเสร็จแล้วไม่เคยติดแก๊สนะคะ อ้าวแม่ต้อยจะเปิดให้เบิ่งนี่ ยางอะไรก็มีนะคะ นี่ เดิมๆเห็นไหมคะพี่น้องพี่น้องจ๋า อ่าเบิงเบิงเบิงค่ะ ปิดปะลึบกึบกับ เดิมบ่จ้า เดิมบ่ค่ะทุกซอกทุกมุมเดิมค่ะ ตะโคงตะเข็บนะคะอืม อ้าว ดูค่ะดู เดิมค่ะบ่โตโยต้าค่ะเห็นบ่เดิมบ่ค่ะพี่น้อง บ่ค่ะเห็นบ่ อ้าวแม่ต้อยสิปิดก้นแล้วเด้อค่ะสิปิดดากแล้วเด้อบัดเนี่ย นี่เองได้จ้า ปิดดากแล้ว มันเป็นตัวนี่ได้จ้าเขาเอิ้นอีหยังนี่ นี่ต้อยอ่านบ่ออกค่ะพี่น้องอ่านให้แม่ต้อยฟังแน่นี่ อีหยังนี่อินแลมอิน อินมิ อินมิยาเต็ดว่าซั่น <laughs> ไม่ใช่ต้อยอ่านบ่ออกค่ะพี่น้องมันเป็นตัวท็อปเนาะค่ะมีต้อยปึกเนาะเรียนมาหน่อยค่ะอ่านเอาเองโลดลูกค้าผู้เพิ่นเก่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม มันก็จะมีตำหนิอยู่หม่องนี้ค่ะไฟท้ายแตกนิดหน่อยเดี๋ยวแม่ใหญ่ต้อยเปลี่ยนให้ค่ะบ่ยากค่ะตรงนี้นะตอนนี้รถเอาเข้ามาใหม่ก็อยากโซ่เนาะค่ะเนาะเออยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังค่ะบ่ทันได้เปลี่ยนดอกค่ะถ้าพี่น้องมาซื้อในต้อยเปลี่ยนให้ค่ะแค่นี้หนึ่งจ้ะเห็นบ่จ้ามาเบิ่งฝั่งนี้เนาะค่ะล่างก็บ่ได้เอาไปค่าแค่หรอกค่ะพี่น้องเครื่องดูดฝุ่นกระต่ายเครื่องล้างกระต่ายเอาสายยางสีดเลยค่ะขนาดล้างแบบบานๆยังงามซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องอ่ามาเบิ่งตะเข็บฝั่งนี้ปาดทิโถเห็นบ่จ้าพี่น้องเดิมบ่เดิมนะจ้าอ่ะเดิมเดิมเบิ่งหลังคาเดิมเดิมค่ะมาฟังนี่อดสาฟังเนาะค่ะพี่น้องนี่ต้อยต้องเว้าให้ถึงสิบนาทีก่อนเด้ค่ะมันถึงจังสีถือกฎของเขาที่เฮ็ดคลิปไปหลายๆบ่ถึงสิบนาทีจักคลิปไม่ใช่ต้อยบ่ฮู้กฎค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้มีผลประโยชน์อิหยังเกิดขึ้นเลยค่ะมีแต่สามนาทีหนึ่งนาทีสองนาทีคลิปนี้มีต้อยขออัดให้ได้ถึงสิบนาทีเด้อพี่น้องอดสาฟังค่ะ เอฟ ซี จ๋ามาเบิ่งข้างหน้าค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งข้างหน้าจ้าเดิมบ่ค่ะนี่คือเอ่อสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานเลยเด้อค่ะอ่าเบิ่งตะเข็บฟังนี่ค่ะโอ้ดึงกับบ่ค่อยออกเนาะค่ะเดิมคักบ่ค่ะพี่น้องปาดติโทปาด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 อ่ะปิดไว้ให้เบิ่งความเดิมแล้วเบิ่งแล้วเนาะค่ะปุ่มสตาร์ทนะคะพี่น้องเป็นตัวท็อปจ้ามีที่ปรับกระจกนะคะปรับกระจก แอล อาร์ เออมีตัวแอร์แบ็กนะคะพี่น้องแอร์แบ็กนะคะนี่แอร์แบ็กนะคะแอร์แบ็กแอร์แบ็กสองลูกจ้าอืมบ่พี่น้องงามบ่จ้าพี่น้องจ้าโตโยต้ายาริสปีศูนย์หก Limited ว่าซั่น <laughs> หัวขวนแม่ใหญ่ต้อยเลยเด้บาทนี่ผู้ลังคนโอ้ยแม่ใหญ่อันนี้ใจแม่นปึกอ่านภาษาอังกฤษก็บ่ออกยอมรับค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้างามบ่ค่ะยอมรับค่ะอ่าเฮาปึกก็ต้องยอมรับความปึกเนาะค่ะพี่น้องปิดประตูกึบกับให้ดูแล้วเนาะค่ะเนาะให้ดูห้องเครื่องแล้วเนาะเออมีตัวสิปิดฝากระโปรงลงเด้อให้เบิ่งฝากระโปรงให้เบิ่งตัวรถโดยรวมเนาะค่ะพี่น้องจ้าสิบนาทีก็แบบนี้แหละเห็นบ่จ้าพี่น้องงามบ่ค่ะอืมเอาเบิ่งเบิ่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวราคามีไงต่อยสิบอกที่หลังอดสาฟังเนาะค่ะพี่น้องจ้าอ่าปิดให้ดูแล้วนะคะงามบ่จ้าพี่น้องจ้าถ้าสนใจก็มาค่ะสมเด็จโชคอนันต์รถบ้านนะคะร้านตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านหนองพระอ้อมศูนย์ เก้า แปด ห้าแปดสี่ศูนย์สองหนึ่งสองนะคะ อ่าโตโยต้ายาริสตัวท็อปนะคะ เดิมบางทุกจุดจ้า พี่น้องจ้า แม่ยายต้อยเปิดราคาไม่แพงจ้า พี่น้องจ้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้าพี่น้อง ราคานี้เปิดไว้เพื่อต่อรองนะคะ ถ้าเปิดถูกกว่านี้ พี่น้องก็ต่อแม่ยายต้อยคือเก่า แม่ยายต้อยก็ต้องเปิดราคาอันเอ่อเหมาะสมควรเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งแล้วสนใจก็มาพูดคุยมาทดลองขับ จวดจาดฟาดยาวเลยค่ะ พี่น้อง รับรองว่าติดใจค่ะรถคันนี้ขี่ดีพี่น้องจ้าบ่สะดุดค่ะ เออ โอ้ย คลิปที่สองแม่ยายต้อยก็จะ สตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังแค้นน้ำลายแล้วจ้าพี่น้องเว้าโดน คลิปแรกที่แม่ยายต้อย อัดได้ถึงสิบนาที <laughs> พี่น้องจ้าเบาะหนังอย่างดีปุ่มสตาร์ทนะคะ สนใจก็โทรมาทักมาค่ะ สอบถามได้นะคะ ขายสดค่ะพี่น้อง ขายสดราคาเอ่อซ้ำนี่ขายสดจ้ะพี่น้องจ้ามาค่ะมาเบิงเด้อค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง โดยแม่ยายต้อยคนเดิม สมเด็จโชคอนันต์รถบ้าน